อ่ะวันนี้อัดวิดีโอหน่อยนะครับ คือไปส่งของมาอัดวิดีโอลง YouTube ก่อน ชีวิตเราครับจำเป็นจะต้องรวยนะครับ เพราะว่าเรามีความรักนะครับ รักพ่อรักแม่นะอยากตอบแทนบุญคุณท่าน อยากให้ท่านอยู่สุขสบาย รักลูกนะอยากให้ลูกสบาย มีเวลาไปส่งลูกไปรับลูกไปโรงเรียนนะครับ ขับรถยนต์ไปส่งลูกลูกก็มีความสุขเห็นพ่อรวย ลูกก็มีความสุข มั่นใจตั้งใจเรียน ถ้าพ่อแม่ยากจนนะฮะขี่มอเตอร์ไซค์นั่งรถสองแถวไปส่งลูก ยิ่งนอนบางครั้งมันกลัวจะติดโรคกลัว หลายสิ่งหลายอย่างกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ เราลำบากครับ บางครั้งเราทำงานอย่างเดียวเราไม่พอจุนเจือครอบครัวไม่พอที่จะนะครับ ช่วยเหลือพ่อแม่เราให้สุขสบายได้ เราหาอย่างอื่นทำด้วยนะครับ หาอย่างอื่นทำด้วยนะครับ งานมีเยอะแยะมากมายทำงานไปด้วยนะครับทำอาชีพอื่นไปด้วย ควบคู่กันเวลามี 24 ชั่วโมงเท่ากันนะครับ แบ่งเวลาให้เป็น ถ้าเราอยากมีเงินนะฮะอยากมีเงินเยอะๆปีหนึ่งหาเงินได้สัก2 ล้าน3 ล้านบาทก็ยังดีนะฮะปีละล้าน2 ล้าน3 ล้านนี่ถือว่าก็น่าจะพออยู่ได้นะครับ แต่ถ้าปีละ200,000 300,000บางครั้งมันไม่พอที่จะจุนเจือครอบครัวของเราได้นะครับหมายถึงว่าพ่อแม่เวลาเจ็บป่วยมานะครับ เวลาเราตกงานมาผมเห็นอนาคตหลายคนที่เกษียณมาแล้วครับ ได้เงิน300,000 400,000 ล้านหนึ่งนะล้านหนึ่ง2 ล้านใช้2 ปีหมดบางคนบอกว่าเจิดจ้าลุงได้เงินมาแล้วเขาจ้างออกทำงานจนบริษัทเขาเจ๊ง ได้มา300,000กว่าบาท ใช้ไม่ถึง2 เดือนเลยหมดแล้วนะจ่ายค่าเทอมลูกก็เทอมละ 3,800เทอมละ 4,000หมดเงินหมดเลยนะท้อแท้เหมือนกันเวลาไม่มีเงินเนี่ยนะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องรวยนะครับ ผมไปซื้อทองผมเป็นเจ้าของร้านทองอายุเกือบ100 ปีแล้ว99 ปีนะฮะกินข้าวก็มีคนป้อนนะนั่งแข็งแรงนั่งอยู่ในโต๊ะแบบนี้แหละ แต่มีคนป้อนข้าวนะในเก้าอี้มีคนป้อนข้าว โอ้ดีมากครับนะฮะคนรวยครับมีเงินจ้าง เวลาเจ็บป่วยก็นอนห้องรักษาดีๆ ห้องพิเศษ ส่วนคนจนครับเนาะเราก็ เห็นแล้วนะครับว่าเป็นห้องรวมอยู่กันหลายๆคน นะครับมันก็ลำบากเราก็ อยากให้พ่อแม่เราอยู่สุขสบายบ้างก็ต้องแบบห้องพิเศษบ้างก็ดีเวลาเจ็บป่วยเนี่ยนะครับเงินคือทุกสิ่งทุกอย่างครับ แต่เงินไม่สามารถที่จะ ไปซื้อให้คนอื่นมาเจ็บมาป่วยแทนเราได้โอ้ปวดท้องปวดหัว จะตายอยู่แล้วโอ้ทรมานจังเลยมีเงินครับไม่สามารถที่จะไปจ้าง คนอื่นเจ็บป่วยแทนเราได้ครับอันเนี้ยสำคัญแต่สามารถที่จะได้รับการรักษาที่ดีได้หาซื้อสมุนไพรหาซื้ออาหารเสริมดีๆมากินได้ครับถ้าเกิดว่าไม่ขี้เหนียวนะใช้เงินเป็นนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องรวย หาช่องทางทำให้เรานั้นรวยด้วยอาชีพที่สุจริตถูกกฎหมายนะครับไปคบกับคนที่มีแนวคิดคนที่รวยอะครับ นะเขาจะบอกวิธีเราเองแล้วเราก็ ลองทำดู นะไม่เสียหายอะไร นะครับทำงานประจำไปด้วยทำงานอย่างอื่นไปด้วยมีหลายๆกระเป๋าเงินเข้าหลายๆทางเงินเข้าทุกวัน นะฮะ อันนี้ก็ ผมทำแล้วนะฮะ ผมทำมาหลายปีแล้วสบายสบายนะครับไม่ได้กระทบกับงานประจำของเราเลยถ้าเราได้เงินเยอะเราก็ออกจากงานประจำก็ได้แล้วก็มาทำหลายๆอาชีพที่เราทำอยู่แบบนี้นะครับอันนี้ก็ นะครับ อยากบอกว่านะครับเราจำเป็นจะต้องรวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามฝากกดติดตามนะครับกดติดตาม ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ